อย่างในเคสของสิทธิโชค ภาโสเนี่ยผมอะจริงๆอยู่ในทุกช่วงเวลาของเขาอะนะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่วันที่เขามีโอกาสได้ไปทดสอบฝีเท้าที่ญี่ปุ่นตอนนั้นไปพร้อมกับวรชิต2คนแล้วทางสโมสรคาโกชิมะก็เลือกที่จะเซ็นสัญญากับสิทธิโชค ภาโสแล้วก็ให้เขาย้ายไปอยู่เล่นที่คาโกชิมะในเจลีก3ในยุคนั้นตอนเขาอายุประมาณ17ปีจริงๆอาจจะด้วยบุคลิกของตัวเขาอะนะที่ไปอยู่ที่คาโกชิมะในเวลานั้นเนี่ยต้องทำความเข้าใจเขาก่อนว่าเขาอายุ17ปีไปอยู่ต่างประเทศคนเดียวล่ามก็ไม่มีจนถึงเดือนเมษายนช่วงสงกรานต์ผมมีโอกาสได้ตามไปกับกฤษดากาแมนซึ่งตอนนั้นขออนุญาตเขาไปร่วมซ้อมกับทีมคาโกชิมะด้วยไปอยู่กับเขาประมาณ20วันก็รู้ว่าเขาก็น่าจะมีปัญหาเรื่องคนพอไปอยู่ต่างแดนเนี่ยเด็กไทยพอไม่ได้มีประสบการณ์ไม่ได้อะไรนี่ก็ค่อนข้างลำบากไหนจะต้องปรับตัวเรื่องแท็กติกการเล่นไหนจะต้องปรับตัวเรื่องการใช้ชีวิตอาหารการกินทุกอย่างต้องปรับตัวหมดในวัย17ปีเนี่ยบางทีจะก้าวข้ามความเป็นไปอยู่ที่โน่นแล้วก็ให้พัฒนาตัวเองให้ปรับตัวเนี่ยมันก็ต้องเข้าใจเด็กเขาด้วยนะหลังจากกลับมาปุ๊บเมื่อเด็กอายุ17ปีไปมีโอกาสได้ไปเล่นอาชีพที่ประเทศญี่ปุ่นทุกคนก็จะลายล้อมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือเพื่อนฝูงหรือพรรคพวกอะไรเนี่ยก็จะเข้ามาเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการรับมือกับสถานการณ์ตรงนี้ที่ว่า เข้ามาในช่วงเวลาข้ามคืน เป็นทั้งความคาดหวังเป็นทุกความหวังของคนไทยของฟุตบอลไทยต่างๆนานาที่ออกกันไปจนถ้าความแข็งแกร่งด้านจิตใจไม่เพียงพอก็อาจจะมีปัญหาเรื่องตรงนี้ได้พอสมควรจนมีโอกาสได้กลับไปอีกครั้งหนึ่งไปเล่นกับ FC ริวกิวในเจลีก2ก็มีล่ามแต่ด้วยความที่อย่างที่บอกว่าเป็นบุคลิกของเขาเองที่เขาเลือกที่จะอยู่ในที่พักอย่างเดียวไม่ออกไปเรียนรู้การใช้ชีวิตการใช้สังคมก็อาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการไปครั้งที่2จนกลับมาเมืองไทยได้มีโอกาสไปเล่นในทีมต่างๆก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วก็เป็นความหวังของฟุตบอลไทยอยู่ช่วงหนึ่งจน ระยะเวลาผ่านไปเมื่อคำว่าดาวรุ่งมันด้วยความคาดหวัง ของทุกคนว่าเขาควรที่จะขึ้นมา อยู่ในระดับสูงได้แล้วแต่อย่างที่บอกครับว่าด้วยบุคลิกด้วยตัวเขาที่เขาเป็นคนอย่างนั้นเขาอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งพอที่จะก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาให้ได้ถามว่าตอนนี้ในมุมผมถือว่าเขาล้มเหลวหรือยังผมยังมองว่าอาจจะล้มเหลวในความรู้สึกกับความคาดหวังแต่กับอายุขนาดนี้ถ้ามีโอกาสหรือยังปรับตัวหรือว่าเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองผมยังเชื่อว่าเด็กคนนี้มีของ เพียงแต่ว่าคือของมันอยู่ในตัวเพียงแต่ว่าเขาจะเอาของออกมาแสดงออกมาได้หรือเปล่าอันนี้อยู่ที่ตัวเขาเอง แต่ว่าณวันนี้คิดว่าน่าจะเห็นอะไรดีๆจากเขาหลังจากที่เดินออกจาก chonburi ไปแล้วแล้วทำให้ตัวเองต้องโตขึ้นเหมือนที่ผมบอกอะบางทีอยู่ใน comfort zone อะคิดอะไรก็มีปัญหาอะไรก็มีคนช่วยคิดหมดแต่พอเดินออกไปแล้วเนี่ยเจอปัญหาอะไรต้องแก้ปัญหาเอง รับมือกับปัญหาเองก้าวข้ามกับปัญหาเองให้ได้
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตามช anel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ